สวัสดีครับทุกคน สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ก็กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับเกม Godzilla ps4 นั่นเองนะครับทุกคนนะหลังจากปีที่แล้วนะครับทุกคนที่เราเล่นเป็นเจ้า Biollante ไปนะครับผมก็เอาชนะมาอย่างง่ายดายเลยนะครับทุกคนเป็นตัวละครที่โหดมากๆเลยนะครับผมคือผ่านได้ทุกด่านเลยนะครับผมสบายสบายชิวๆนะแล้วก็ในวันนี้นะครับทุกคนผมจะพาทุกคนนะครับผมมาเล่นกันกับเจ้าเมกะคิงกิโดร่านั่นเองนะครับหรือว่าเจ้าคิงกิโดร่าร่างหุ่นยนต์นะครับทุกคนจริงๆก็เคยเล่นเป็นเจ้าคิงกิโดร่าตัวปกตินี้ไปแล้วนะครับทุกคนก็สามารถย้อนคลิปกลับไปดูได้เลยนะครับทุกคนแต่วันนี้จะมาเป็นร่างของเมกะคิงกิโดร่ากันบ้างนะครับทุกคนก็หวังว่าจะเล่นแล้วก็น่าจะโหดเหมือนกับเจ้าเบเรนเต้นะครับทุกคนเพราะเป็นตัวละครที่เป็นมังกรสามหัวนะครับเป็น last boss เหมือนกันนะก็น่าจะโหดมากๆนะครับทุกคนก็ถ้าอย่างนั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่านะครับทุกคนสำหรับเจ้าเมกะคิงกิโดร่าตัวนี้นะครับผม let's go โอเคครับทุกคนมาครับผมเรามาเจอกันกับเจ้าเมกะก็อตซิลล่าโชวะนะครับทุกคนใน stage ที่หนึ่งนั่นเองนะครับผมตัวนี้จะเป็นอะไรเนี่ยเมกะก็อตซิลล่าตัวแรกนะครับผมไม่ใช่เป็นตัวที่สองนะครับผมมาครับจังหวะนี้ครับผมมาเป็นเมกะคิงกิโดร่าเหมือนกันหุ่นยนต์เหมือนกันทั้งคู่ครับผมจังหวะนี้ผมเปิดไปก่อนกระทืบนี่โดนครับผมโดนเต็มๆนี่แน่นี่แน่กัดครับกัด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 นี่โอ้ยอย่างแรงนะครับทุกคนมาครับกระโดดไปต่อปึ๊บ โอ้ย โดนว่ะนะครับสงสัยต้องใช้ท่าไม่ตายแล้วนะครับใช้ท่าแห่งการเขาเรียกว่าท่าแห่งการจับคีบหรือเปล่ามันคือท่าอะไรนะครับเป็นท่าอย่างนี้นี่จับคีบครับผมช็อตไฟฟ้านะครับแล้วก็นี่ครับผมโอบกอดตุ้มระเบิดโอ้โห โคตรเท่อะท่านี้นะครับเท่มากมาครับแล้วก็เปิดด้วยคำรามครับ แล้วก็ซุปเปอร์ลำแสงนี่โอ้ย แรงมากนะครับกระโดดไป ปึ๊บเข้าไปหาใกล้ๆมันจนมุมแล้วมันจนมุมแล้วเออโหทุกคนลำแสงแรงมากของเจ้าเมกะคิงกิโดร่าตัวนี้นะครับอือหือมาดิหุ่นยนต์เหมือนกันหุ่นกระป๋องเหมือนกันอือเอาไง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 จนมุมแล้วจนมุมแล้วถ้าไม่ตายหน่อย ถ้าไม่ตายหน่อยปึ๊บกระพือปีก วับวับอ้าว <laughs> ไม่โดนเลยเลยเสียดายมากนะครับอือหือนี่นะเฮ้กระทืบอัดหน้าเลยจังหวะนี้ปิดฉากแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับผมโอ้โห โหดมากเลยทุกคนสำหรับเจ้าเมกะคิงกิโดร่าตัวนี้นะครับทุกคนนะ มาครับทุกคนเรามาต่อกันใน stage ที่สองนะครับผมมาเจอกันกับเจ้าแบทราร่างหนอนนั่นเองนะครับหรือว่าเจ้าแบทราลาวานะมาครับจังหวะนี้เอาไงดีดูเชิงก่อนดูเชิงก่อนนะแล้วก็กระโดดไปครับกระทืบปึ๊บเอากดไม่ติดโอ้โหพลาดพลาดโอ้โหเสียหายเลยนี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้ยโอ้ย มันแรงมากอืมคืนไปเอาดีมาครับถ้าจับเลยครับผมจังหวะนี้จับโดนแล้วช็อตนี่โอบกอด ตัวมันลอยดูดิตัวมันลอยเลยนะครับ โดน ปุ๊บ เรียบร้อยแต่ว่า damage ก็ไม่แรงเท่าไหร่นะครับทุกคนแต่ว่าท่านี้ลำแสงครับแรงกว่าอือโหดูเลือดนะครับ หลอดเลือดลดลงรัวๆเลยอะนะครับถือว่าแรงมากๆมาครับสามหัวดีกว่าหัวเดียวโอ้อือเจ็บอะผมบอกเลยกระทืบ อืมไม่ทันหรอกผมไม่ทันผมหรอกโอ้มันเปิดท่าไม่ตายมาแล้วนะครับระวังระวัง เฮ้ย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 โดนบ้างโดนบ้างเอ้ยเอ้ยมาเป็น combo แล้วเอาไปเอาขึ้นไปเอาขึ้นไปนี่แน่นี่แน่ มาครับทุกคนจังหวะนี้สงสัยต้องปิดฉากแล้วลำแสงมา เรียบร้อยโอ้โห เฮ้ยเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเอามันท่าไม่ตายมาไม่ตายเว้ยเฮ้ยนะครับโอ้โหทุกคนถ้าสังเกตดีๆนะครับผมลำแสงเนี่ยจะมีเป็นสีแปลกๆนะครับผมสีขาวสีฟ้าหัวตรงกลางนะครับผมแปลกเพื่อนอันนึงนะอือโอ้โหนี่ก็นะครับสู้มาอย่างง่ายดายนะครับแล้วก็โอ้โหฉากหลังเป็นอะไรนั่นน่ะภูเขาไฟฟูจิป่ะนั่นน่ะโคตรสวยเลยนะครับผมข้างหลังอ่ะโอ้โห มาครับทุกคนเรามาต่อกันใน stage ที่สามนะครับผมจะมาเจอกันกับเจ้าแบทราร่างผีเสื้อนะครับผมโอ้โหมาครับนอนไปแล้วครับผีเสื้อมาต่อครับจังหวะนี้ไม่ยอมหรอกครับนี่สามหัวดีกว่าหัวเดียวนะครับ แล้วก็กระโดดครับกระโดดปุ๊บทีบ ปั๊บนี่เรียบร้อยครับจับครับ ชุบโดนไหมเอ้ยจับไม่โดนโอ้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 เอามาสิเอาสิลำแสงเหรอสงสัยสงสัยอยากสงสัยอยากโดนอยากโดนอืม แรงมากนะครับผมบอกเลยลำแสงของเจ้าเมกะคิงกิโดร่าเนี่ยโคตรแรงอ่ะ เอาดิเอาดิโอ้โอ้แบทท่ามาแบทท่ามาปึ๊บจับครับ ปั๊บเรียบร้อย ล็อกเลยนี่ล็อกปีกโอ้โหทุกคนดูท่าแบทท่า <laughs> สงสารเลยนะครับโอ้โหโดนช็อตเข้าไปครับดอกนี้ดอกนี้ก็เจ็บสิครับผมมาครับ มาครับคำรามก่อน แล้วก็ลำแสงครับ อืม โคตรแรงนะครับแรงมาก มาดิเอาไง คำรามก่อนโอ้โอ้โอ้ยลำแสงมันก็แรงอยู่นะครับกระโดดไปโอ้ยไม่พลาดพลาดพลาดนี่ผมพลาดเอง มาแล้ว สามหัวดีกว่าหัวเดียวอือ สวย อีกทีนึง อืมแรงๆอ่ะโอ้โหสงสัยต้องปิดฉากแล้วทุกคนจังหวะนี้ bye bye นี่แน่โอ้โห โคตรเท่เลย มาครับทุกคนเรามาเจอกันกับเจ้าโรแดนหรือว่าเจ้าราดอนกันใน stage ที่สี่กันต่อเลยนะครับทุกคนนะอ่ามาครับผมจังหวะนี้น่าจะไม่ยากนะครับน่าจะไม่ยากเท่าที่ควรนะครับเพราะเป็นตัวบิดเหมือนกันนี่เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยจับบนอากาศเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้กะว่าจะใช้ท่านี้เนี่ยโอ้โหกดผิดแน่เลยแต่ว่าเออก็ดีครับผมโอ้ยกลางอากาศเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่ว่า damage ทำได้ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะน่าเสียดายมากๆเลยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับเราก็ตามด้วยท่านี้ ซุปเปอร์ลำแสงอืม จัดเต็มอ่ะ โคตรแรงขึ้นแต่ทำไมเลือดมันไม่ค่อยลดเลยเว้ยเฮ้ยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับจังหวะนี้พุ่งเข้าไปแล้วอืมผมบวกก่อนจังหวะนี้เอ้ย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 มันเป็นจิกแล้วกุ้ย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 มาครับโดนผมบ้างผมก็จิกบ้างเออผมก็จิกบ้างสิผมก็จิกบ้างสิไม่ยอมหรอกนี่แน่ นี่แน่โดน มาครับกระโดดไปครับ เตะอื้อกระทืบเรียบร้อย มาครับสามหัวดีกว่าหัวเดียวถ้าไม่ตายปุ๊บอือหือโอ้โหผมว่าถ้าไม่ตายท่านี้มันไว้ใช้สำหรับแบบการป้องกันมากกว่านะครับผมไม่ได้ทำ damage อะไรเลยเสียดายนะครับปุ๊บอืม โอ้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 มันมาเป็นอืม ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยครับนี่มันจะปักหัวผมไม่โดนครับผมผมเปิดท่านี้พอดีเรียบร้อยครับผมมันแหละโดนเองนี่แหละอือ จังหวะนี้แหละครับต้องจับอีกครั้งนึงแล้วแหละ งับเอ้ยไม่ถึงไม่โดน จับ ปั๊บเอ้ยไม่โดนอีกแล้ว พลาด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  แต่ว่าต้องปิดฉากแล้วครับจังหวะนี้ลำแสงเลยแล้วกันเนาะเออเออทีดึง นี่แน่แล้วก็ลำแสงไปครับปิดฉากบ๊ายบายอู้หู ลำแสงอัดหน้าไปเลยทีเดียว อ๋อมาครับทุกคนมาต่อกันใน stage ที่ห้านะครับผมมาเจอกันกับเจ้า Space Godzilla ครับทุกคนโอ้โหตานี้แหละครับผมผมว่านะครับน่าจะยากน่าดูอุ้ยมันบินได้ว่ะมันบินได้เอ้ยเอ้าชิบหายไม่โดนอุ้ยพลาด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  เออโอ้โหผมว่าตานี้น่าจะสูสีนะครับสูสีอยู่ จังหวะนี้จับมาก่อน โอ้ยทุกคนมันเสกคริสตัลออกมา เอ้ย อะไรอะไรจับจับโดนจับโดนไหมจับโดนไหมปึ๊บเออจับโดนอยู่เรียบร้อยจังหวะนี้โห นะครับนี่ขนาดตัวก็พอๆกันอยู่ปึ๊บโดนช็อตไปดีกระตุกกระตุกนะครับช้ากระตุกกระตุกเลยทีเดียวนะครับอืมไม่ยอมหรอกผมต้องชนะ ดูแล้วน่าจะโหดน่าดูสำหรับเจ้าสเปซตัวนี้โดน อือล้มไปดิมันจนมุมแล้ว สวย มันจนมุมแล้วครับผม มันนิ่งคำรามอ่ะเฮ้ยมันคำรามแล้วมันจะได้เป็นคริสตัลออกมาอือเรียบร้อยครับจนมุมแล้ว เออจนมุมแล้วโดนครับผมใส่ไม่ยั้งจังหวะนี้ ตุ้มนะครับ มันคำรามอีกแล้วว่ะเน้นคำรามจริงๆเลยทั้งนั้นมาครับจับอีกเฮ้ยจับไม่โดนเฮ้ยติดคริสตัลมันนี่แน่นี่แน่เฮ้ยทำไมมันเน้นคำรามวะเฮ้ย สงสัยมันจะเก็บ stat เปล่าวะเฮ้ยน่ากลัวว่ะต้องรีบปิดฉากให้ทุกคนให้อย่างนั้นอ่ะโอ้ย โดนแล้วโอ้โห Corona Beam ของมันเอาสิโดน Gravity Beam หน่อยเป็นไงนี่เฮ้ยโอ้โห เห็นไหมทุกคนมันป้องกันลำแสงผมได้สุดเกิน สุดเกิน ปั๊บ ปั๊บอืมแต่ก็ไม่ยอมหรอกครับ อุ้ย แรงมากแรงมากแรงมาก ปึ๊บ ปั๊บเออทันพอดี ทันพอดีสวย จังหวะนี้ครับคำรามไปลำแสง เออโดนครับเรียบร้อยโอ้โหเอาชนะสเปซก็อตมาได้นะครับทุกคนโหอย่างบุดหวิดเลยทีเดียว มาครับทุกคนเรามาต่อกันใน Final Stage นะครับทุกคนมาเจอกับเจ้าซูเปอร์เมกะก็อตซิลล่ากันอีกแล้วนะครับทุกคนนะโอ้โหเหมือนครั้งที่แล้วเลยที่เล่นไบโอกันนะครับแต่ก็ไม่ยอมครับจังหวะนี้เราต้องชนะเหมือนเดิมหุ่นยนต์ปะทะหุ่นยนต์เออโอ้ยเจ็บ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 เลย อะไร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 บินไปครับบินไปครับบินไปครับ เอ้ยเฮ้ยโอ้ยยิงลำแสงจะพุ่งเลยเหรอโอ้ยเกินมากโอ้ยมันเล่นลำแสงอีกแล้วเห็นไหมสแปมลำแสงครับเจอผมหน่อย โดนบ้างสิเป็นไงนี่เจ็บครับผมบอกเลยเจ็บเราต้องพยายามอย่าเล่นระยะให้มันเยอะนะครับทุกคนเพราะว่ามันจะสแปมลำแสงกลับมาอืม เนี่ยเห็นไหมมันจะสแปมลำแสงอีกแล้วโอ้โหไม่ได้ไม่ได้ต้องดูดีๆปึ๊บโอ้โหสามครั้งอะทุกคนดูดิโคตรขี้โกงอะผมบอกเลย อะไรมันจะขี้โกงขนาดนี้เห็นไหมสี่ครั้งอะ มันสแปมลำแสงอะอย่านะอย่าแพ้นะเว้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ยอมหรอกเออ โอ้ย โดนมันกระทืบใส่ โดนมันกระทืบใส่ เออเอาบ้างโดนบ้างดิโดนบ้างดิเองอะโดนบ้างสิ เอาละครับจังหวะนี้ลำแสงไปรีบก่อนรีบเปิดรีบเปิดได้เปรียบเปิดก่อนสวย มาครับจังหวะนี้โอ้โหถ้างั้นเราต้องเล่นระยะแบบไกลๆแล้วแหละแต่ก็ให้มันเข้ามาล่อมันเข้ามา เราต้องรอชาร์จเราด้วยนะครับเออโอ้โหเลือดมันยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลย จังหวะนี้ ปุ๊บถึงไหมโอ้โหไม่ถึงยังเสียดายนะครับเสียดายมากแต่ก็ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่ครับ นี่โดนอยู่ เออเออโดนนิดนึงปลายปลายก็โอเค โดนปลายปลายก็โอเค อืมไม่ทันว่ะ มันจะเน้นแบบสแปมแล้วแหละทุกคนตอนเนี้ยผมว่า การูด้าก็มาแต่ว่ามันจนมุมครับมันจนมุมครับ ผมบอกเลยมันจนมุมอย่างเงี้ยอาจจะพลาดมันอาจจะพลาดเออ เรียบร้อย โดนหน่อย โอ้ย ต้องจับล็อกแล้วจังหวะนี้ต้องจับล็อกแล้ว โดนไหมเรียบร้อยโดนสวย นี่แหละครับโดนช็อตไปจังหวะนี้ถึงกับอ้าปากค้างเลยทีเดียว เป็นไงเป็นไง เรียบร้อยครับผมแรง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 ครับแล้วก็เป็นไงลำแสงผมต่อจังหวะนี้ เรียบร้อยโดนแน่มันจนมุมแล้วทุกคนต้องรีบครับจังหวะนี้ไม่มีบ่อยๆโอ้การูด้าตัวลำแสงจากลานการูด้ามา แต่ก็ไม่ยอมผมไม่ยอมหรอกผมต้องเข้าไปชับประชิด อุ้ยเอาเลยทุกคนเห็นไหมมันจะมันจะเริ่มสแปมลำแสงแล้ว ผมต้องเปิดก่อน อันตรายทุกคนเห็นไหม ไม่ได้ครับไม่ได้ผมจะไม่ยอมแพ้ขออย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้อย่าอย่านิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวทีเดียวไม่เท่าไหร่ ไม่ขนาดมือพี่หรอกไอ้น้องโอ้โหตัวตัวอย่างใหญ่บังหมดเลยมองไม่เห็นเลยโอ้โห โอ้ยเจ็บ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  โอ้ย มันสแปมอีกแล้วทุกคนเห็นไหม มาครับตามไปตายก่อน โอ้โห โอ้ย เน้นสแปมหมอเน้นสแปมหมอตกลงมาดิ เฮ้ยทันไหมท่านี้ ขอลอยขอลอยจับจับล็อกจับล็อกทันไหมเรียบร้อยทันพอดี โอ้เดือดมากทุกคนตานี้สามนาทีแล้ว เรียบร้อยโดนครับช็อต หนี แล้วก็ปิดฉากแล้วครับจังหวะนี้ขออนุญาตนะครับทุกคนปิดฉากแล้ว บ๊ายบายอือโอ้โห สูสีมากครับทุกคนตานี้ก็ถือว่าเอาชนะมาได้ทุกตัวเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะโหดมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าเมกะคิงกิโดร่าตัวนี้นะครับทุกคนก็หลังจากอ่า part ที่แล้วที่ได้เป็นเจ้าไบโอนะครับก็โหดเหมือนกันแล้วก็ตัวนี้ก็โหดเช่นเดียวกันนะครับทุกคนสามารถผ่านมาได้ทุก stage เลยนะครับทุกคนถือว่าสุดยอดมากๆนะครับแล้วก็เล่นง่ายเล่นสนุกด้วยนะครับทุกคนอ่าถือแล้วก็แบบเล่นแล้วมันสะใจดีนะครับทุกคนเมื่อกี้ <laughs> นะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าดีกว่านะครับผมมาดูซิว่าเราจะเล่นตัวอะไรกันต่อใน อี พี หน้าอ่ะ อี พี หน้านะครับผมจะเป็นเจ้าแบททราร่างลาวานะครับหรือว่าร่างหนอนนั่นเองแล้วก็ตามด้วยเจ้าร่างตัวเต็มที่หรือว่าร่างผีเสื้อนะครับทุกคนยังไงก็รอติดตามกันต่อไปได้ในอนาคตนะครับทุกคนตอนนี้ก็มาถึงครึ่งทางกันแล้วนะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่คอยติดตามรับชมผมมาตลอดและไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับทุกคน อี พี นี้ก็สวัสดีนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ